สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับกับ 20 นาทีหลังเลิกงาน บางวันเราก็ไม่ได้อยากคุยเยอะนะครับ แค่อยากเปิดเกม แล้วนั่งเงียบๆไปด้วยกัน ใครที่กำลังเหนื่อยอยู่นะครับ วันนี้มาพักด้วยกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมเอาแม่บ้านนะครับ เข้าปาร์ตี้ให้เรียบร้อยนะครับเล่นกันอยู่ 2 จอนี่แหละครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาที่ EP ที่ 27 แล้วครับ เอาทำไมเดินอย่างนั้นเนี่ย วิ่งสิ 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 โอเค เดี๋ยวครับวิ่งมานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คอมเมนต์พี่ๆที่แนะนำมาว่า ไม่ต้องมาเซตนะครับ buff วิ่ง skill กล่อง bot อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เหมือนจะต้องไปตั้งค่าเวลานะครับ ให้ ตรงนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ผมยังไม่มีเวลาเลยครับคุณผู้ชม ต้องขอบคุณพี่ๆเขาจริงๆนะครับกราบขอบพระคุณจริงๆ แต่ว่า คือผมยังไม่มีเวลาที่ไปแก้ไขอะไรนะครับ ก็คือมาถึงปุ๊บผมก็ใส่เลยครับ เล่นเลย <laughs> นะครับ เพราะว่ามีไว้แค่เวลาเล่นก็เลยโอเค เดี๋ยวหาจังหวะดีๆนะครับ เปิดคอมเดี๋ยวผมจะลองทำดู โอเคผมก็ตอนนี้ผมมาเช็คชื่อแล้วก็ฝากของในคลังนะครับ ให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวก็ จะ มารับภารกิจนะครับ ยิ่งกำจัดมากยิ่งมีสิทธิ์อะไรนี่แหละครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ รับละ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าเป็นภารกิจที่ดีนะครับ เพราะว่ามันได้ตั๋วบิงโกด้วยนะครับ เอาไปเล่นก็ โอเคนะครับ ส่วนตัวดีมากเลยครับ ก็เลยรับไว้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ ก็มาเอา buff screenshot นะครับ ต้นซากุระนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปที่เวลเลยนะครับ ไปท่องยุทธภพต่อเลยนะครับ ไปเก็บเลเวลต่อเลย เอาเป็น ผมจะไปฟาร์มที่เดิมนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะอยู่ที่พานหญิงนะครับ อยู่ที่แถวพานหญิงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมกะว่าจะ ไม่ซ้ำนะครับ ยังไงก็จะเวลไม่ซ้ำกับที่ที่เรา เวลมาก่อนหน้านี้นะครับ ระหว่างนี้ระหว่างเดินทางไปนะครับ ก็จะเซตกล่องบอทอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ใส่สกิลให้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจริงๆนะครับ ต้องมาตั้งค่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ ถ้ามีสัก 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแก้ปัญหานะครับ ถ้าได้แล้วผมจะ ก็เบื้องต้นก็กราบขอบพระคุณนะครับ พี่ๆที่คอมเมนต์เข้ามาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเล่นไปก่อนนะครับ <laughs> ขอเล่นไปก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเล่นก็แทบจะน้อยมากๆเลยครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมเลือกเอาตรงนี้เลยครับ ก็ พอโตขึ้นนะครับ เวลาเล่นเกมมันก็ไม่เหมือนเดิมนะ ครับ เมื่อก่อนเล่นยาวๆได้ทั้งวันนะครับ ตอนนี้แค่ 20 นาทีก็รู้สึกว่าคุ้มละนะครับ บางทีผมก็ไม่ได้อยากเก่งที่สุดนะครับ แค่อยากมีพื้นที่เล็กๆของตัวเองก็พอ นะครับ วันนี้เสียงอาจจะดูเพลียๆนิดนึงนะครับ ก็ สุขสันต์วันศุกร์ครับ แต่ว่างานก็ยังคงเยอะเหมือนเดิม <laughs> งานเยอะเหมือนเดิมเลยครับ วันนี้ ก็ได้มาเล่นก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เสียงผมก็จะดูเหนื่อยๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ เนาะ ก็เราก็จะเวลที่เดิมนะครับคุณผู้ชม ผมก็จะเวลที่นะครับพาหมีนักล่า นะครับ ที่เดิมเลย ก็เพราะว่าเหตุผลนะครับ ก็เพราะว่า เลเวล monster ใกล้เคียงกับเราที่สุดนะครับ หรือเรียกว่าเท่ากันเลยนะครับ นักสู้ดาบใบนี่ก็เลเวลจะต่ำกว่าเรา1เลเวลนะครับ แต่ว่า ไม่ห่วงครับ ผม โฟกัสที่ monster ที่เลเวลใกล้เคียงกับเรามากที่สุดนะครับ เรายังไม่ไปไหนจนกว่าภารกิจจะ ผลักให้เรานะครับ ต้องไปเจอ monster ตัวใหม่ๆนะครับ ภารกิจในเรื่องเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็จะอยู่ที่นี่ครับ จนกว่าจะ ครบเลเวล แล้วก็จะไปเก็บเนื้อเรื่องใน ลำดับต่อไปนะครับ ก็ คือถ้าเลือกได้นะครับหนึ่งอย่างเนี่ยครับที่ทำในวันธรรมดาเนี่ยครับ ที่ทำให้วันธรรมดาเนี่ยดีขึ้นนะครับของทุกคนเนี่ยคืออะไรบ้างครับ สำหรับผมเนี่ยก็อย่างว่าแล้วครับคือ 20 นาทีนี้จริงๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเหมือนคอมเมนต์ ที่นะครับคอมเมนต์ถามหน่อยหนึ่งว่าทำไมเราวาร์ปพร้อมกันได้นะครับ ทั้งตัว พ่อบ้านเลิกงานแล้วก็ตัวแม่บ้านเลิกงานนะครับ ที่เป็นหมอหญิงนะครับกับนักดาบเนาะทำไมวาร์ปพร้อมกันก็คือ ส่วนตัวผมเล่น2จอครับคุณผู้ชมคือผม เปิดพร้อมกัน2จอเลยครับ เล่นในคอมเครื่องเดียวเนาะ ครับก็พับจอนะครับ คลิกวาร์ปแล้วก็ไปอีกจอหนึ่งแล้วก็คลิกวาร์ปนะครับ ถ้าเล่นหลายจอเนี่ยผมว่าน่าจะหัวหมุนหัวปั่นกันเลยทีเดียวก็เลยเล่นแค่2จอนะครับ เล่นสบายๆ นะครับ รู้สึกว่าแค่นี้ก็ แข็งแรงแล้วนะผมรู้สึกแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ดูซิว่าจะไปได้สูงสุดไกลแค่ไหนนะครับ แต่ส่วนตัวถ้าเล่นแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าไปได้ไกลนะครับ แต่ตรงนั้นก็ไม่ใช่จุดหมายของเราหรอกครับ จุดหมายของเราก็คือ ได้มีโอกาสเล่นในทุกๆวันครับ ได้เล่นอย่างน้อยก็สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งหรือ 3 ครั้งเนี่ย ก็ดีใจมากๆแล้วครับ เพราะว่าเราเป็นวัยทำงานด้วยเนาะ นะครับ คือต้องหาเช้ากินค่ำเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เจียดได้เจียดครับ มีเวลาเล็กๆน้อยๆก็มาทำตามฝันในวัยเด็กของเรานะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่พี่ๆเขาเม้นต์นะครับไว้นะครับ ผมก็จะทยอยตอบได้เท่าที่จะตอบได้นะครับ ถ้าช่วงไหนผมติดงานเยอะนะครับ อาจจะตอบช้าต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้วันนี้ก็ปาเข้าไปประมาณ โอ้ค่ำดึกนะครับ ดึกละนะครับ ดึกมากละ ก็ง่วงนิดนึงครับ แต่ว่า ก็อย่างว่าครับวันศุกร์เราก็ต้องแวะมาเล่น เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันเสาร์เนาะ ก็ คิดว่าน่าจะได้พักนิดนึงนะครับ แต่รู้ว่าลูกชายยังไงก็ปลุกเช้าครับ <laughs> ลูกชายผม แกหลับเช้านะครับ แกหลับตามเวลาปกตินะครับ นาฬิกาชีวิตแกตรงเนาะ ก็ประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับ ก็จะหลับละพร้อมภรรยาผมนะครับ แล้วก็ผมก็จะแวบออกมาเล่นเนาะ แล้วก็จะตื่นอีกทีนึงประมาณ หกโมงครึ่ง เจ็ดโมงนะครับ ซึ่ง ผมบอกเลยครับ ส่วนตัวผม เราหลับดึกไงนะครับ ดึกนิดนึง เพราะฉะนั้นก็ตื่นก็จะเป็นต้องตื่นครับ เพราะว่าลูกชายชวน ปลุกเรามาเล่นนะครับ ขอพ่อเล่นด้วยหน่อย พ่อเล่นหน่อยนะครับ อ่านนิทานให้ฟังหน่อยนะครับ ลูกชายผมชอบนิทานมากคุณผู้ชม ชอบนิทานที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถนะครับ รถที่เป็นรถเกี่ยวกับ รถก่อสร้างนะครับ ชอบมากเลยครับ รถเครน รถดัมป์ รถแมคโครนะครับ เล่า นะครับ ทั้งวันก็ไม่เบื่อนะ ลูกชายผมไม่เบื่อเลยครับคุณผู้ชม เกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ นะครับ รับบทพ่อบ้านนะครับ <laughs> รับบทคุณพ่อที่ต้อง เล่านิทานนะครับ ส่วนตัวผมก็จะให้เวลาลูกชายนะครับ ในการอ่านนิทานอะไรนู่นนี่นั่นก็เยอะอยู่ครับ แล้วก็ส่วนตัวก็จะ ประมาณ 2 สัปดาห์ครับ ก็จะเดือนนึงนะครับ เดือนละเล่มนะครับ ให้แกได้ไปซื้อ พาแกไปซื้อนิทานที่แกชอบนะครับ เดือนละเล่ม ส่วนใหญ่ก็ไม่พ้นแนวเดิมหรอกครับ ก็แนวรถก่อสร้างนั่นแหละครับ <laughs> ไม่มีเล่มไหนที่ไม่มีรถก่อสร้างเนาะยิ่งแมคโครนี่ชอบใหญ่เลยครับคุณผู้ชมเขาชอบมากครับ ถึงขั้นที่ว่าจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษรถแมคโครได้อย่างเงี้ยครับ สุดยอดนะ เขาชอบจริงๆนะครับอะไรก็อย่างที่ว่านะครับอะไรที่เราชอบเราก็จะ จำได้นะครับจำได้ไม่มีวันลืมอย่างเกมนี้เหมือนกันครับ ตัวผมชอบมากนะครับในวัยเด็ก โตมาผมก็ไม่มีวันลืมครับคุณผู้ชมผมคิดเสมอว่าผมต้องกลับมาเจอมันให้ได้ครับ เกมนี้และผมก็กลับมาแล้วครับคุณผู้ชม ก็ปาเข้าไป EP ที่27ละนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับผมจะสร้างโมเมนต์ที่ผมเล่นเกมนะครับไม่ใช่เกมเล่นผมเนาะ ก็จะ ล็อกเวลาให้ตัวเองเลยครับเล่นได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับ อยู่ใน20 นาทีนี้ผมมองว่าผมก็ยังได้เยอะอยู่นะคุณผู้ชม หรือได้เวลาที่ในการเล่นเนี่ยเยอะนะครับเยอะอยู่ ไม่ได้รู้สึกน้อยเลย นะครับถ้าเยอะกว่านี้ผมมองว่า ความคิดถึงในการที่อยากจะเล่นเนี่ยมันก็ลดน้อยลงนะครับก็เลยบอกว่า ประมาณนี้แหละ ดีแล้วนะครับโอเคมากๆนะครับเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆตัวละครก็ค่อยๆเติบโตเรื่อยๆนะครับ ก็มีเม้นพี่คนนึงนะครับบอกว่าอยากรอรวมเซิร์ฟเดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกโป้ก่อนเอาลูกนี้ก่อนดีกว่า มีพี่คนนึงครับแนะนำว่า ถ้ารวมเซิร์ฟเนี่ยนะครับให้มาอยู่เดียวกันก็ ยินดีนะครับยินดีมากๆเลยครับพี่ นะครับ ขออนุญาตเข้าไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมกอดนะครับอ้อมใจของพี่เขาด้วยนะครับถ้ารวมเซิร์ฟเนาะ นะครับแล้วก็ได้เห็นข่าวแว่วๆว่าจะรวมเซิร์ฟนะครับชื่ออะไรไม่รู้นะครับวิหกหรือเปล่าเซิร์ฟเวอร์ผมก็เห็นแวบๆนะครับแค่ติดตามเพจแล้วก็ปัดหรือเลื่อนไปเจอแค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากตัวด้วยนะครับ ส่วนตัวผมก็จะอย่างน้อยก็เล่นครับในทุกๆสัปดาห์เนาะ นะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนหลงใหลเรื่องของความต่อเนื่องครับ ถ้าวันไหนรู้สึกว่าไม่ต่อเนื่องเนี่ยนะครับอาทิตย์หนึ่งหายไปอย่างเงี้ยทั้งอาทิตย์เนี่ยผมว่าไม่ใช่ตัวตนเราละ ถ้าหายอย่างนั้นผมมองว่า ต้องถึงขั้นแบบ อาจจะป่วยหนักแหละคุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นผม คิดว่าผมป่วยหนักแหละนะครับอาทิตย์หนึ่งที่ไม่ได้ลงคลิปหรือว่าไม่ได้เล่นเลยเนี่ย ถ้าเป็นไปได้คือทางเดียวครับคือทางที่เราแบบป่วยหนักมากๆนะครับคือลุกมาเล่นไม่ได้นะครับ แต่ถ้าป่วยเล็กๆน้อยๆยังไงผมก็ลุกมาเล่นครับ <laughs> อัดยาแล้วก็มาเล่นนะครับ20 นาทีแล้วก็เข้าไปพักอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังไหวครับคุณผู้ชมได้นะครับผมก็ยังได้อยู่นะ ก็อย่างที่ว่านะครับคุณผู้ชมช่วงวัยทำงานเนี่ยนะครับมันเร็วมากเลยนะครับ บางทีก็เผลอไปใช้ชีวิตนะครับ ทั้งวันโดยที่ไม่ได้หยุดคิดอะไรเลย นะครับแต่เกมนี้แหละนะครับทำให้ผมหยุดไปบ้างเนาะ ไม่ต้องคิดเยอะครับไม่ต้องคิดเยอะเลย เล่นเท่าที่เล่นได้ครับ <laughs> สุดครับวันนี้ผู้ชม ง่วงๆนิดๆนะครับ เพราะว่า ผมก็ผ่านช่วงซ้อมกีฬานะครับซ้อมกีฬา สายอาชีพก็ เหนื่อยอยู่ครับเหนื่อยมันล้าสะสมเนาะนะครับ ล้าทั้งตัวเลย ก็ดูจาก ค่าประสบการณ์ตอนนี้นะครับของผมเนี่ยรู้สึกว่าใกล้จะเต็มหลอดแล้วนะครับ ก็ คิดว่า EP หน้าน่าจะเลื่อนเลเวลนะครับเป็น 42 เนาะ หลายคนอาจจะถามสงสัยว่าทำไมไม่เอา สัตว์เทวะที่เป็นกระถางต้นไม้เล็กๆนะครับที่บวก EXP เนาะ ที่เพิ่มประสิทธิภาพนะครับเร่งเลเวลส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมยังไม่อยากเร่งเลเวลนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ อาศัยว่าเล่นไปเรื่อยๆตามเนื้อเรื่องนะครับ ที่กดยานั้นไม่ใช่อะไรนะครับคุณผู้ชมผมอยากเคลียร์คลังในของนะครับเคลียร์ของในคลังโอ้ยเคลียร์คลังในของอะไรวะ เคลียร์ของในคลังนะครับ เคลียร์ของในคลังออกให้หมดนะครับให้ว่างที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับจะได้โล่งหูโล่งตานิดนึง เพราะว่ามันฝากเหมือนจะฝากคลังไม่ได้ครับคุณผู้ชม ตัวที่เป็นเนี่ยครับ ที่ผมกดใช้เนี่ย พอเราฝากไม่ได้เราก็กดใช้ซะเลยครับ ใช้จบๆไปครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับลูกแก้วหมดไปลูกที่2เลี้ยงได้ไหม ไม่ได้นะครับโอเคครับผมก็ใช้ลูกแก้วระดับแรที่ตกมานะครับนี่ก็ตกมาจากตรงนี้แหละครับ ตกมาจากมอเตอร์แบบนี้เลยครับเนี่ยผมก็ตีๆไปแล้วมันก็ตกก็ใส่ไปนะครับไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ น่าจะได้ไปเช็คในท้องตลาดอีกทีหนึ่งนะครับ แต่คงจะ ดีกว่านะครับดีกว่าไปโยนลงร้าน NPC นะครับ คิดว่าราคาน่าจะดีกว่า ก็เก็บไปก่อนครับ ได้อะไรมาเนี่ย ได้กล่องอ๋อไม่ได้เป็นยันต้นหลิวโอ้ เราก็เรียกว่าได้ยันนะครับเสียงแบบแป๊บนะครับ <laughs> เสียงเก็บมานะครับ ไอเราก็เรียกว่าจะได้ใบยันโชคลาภนู่นนี่นั่นกับเขานะครับไม่ได้นะครับ ได้ ใบวาร์ปครับผมได้ยันวาร์ปครับ เต็งเลย ตอนแรก EP นี้ก็เรียกว่าจะมีแบบมีของอะไรตกมาแบบเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นรางวัลปลอบใจแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ขาดทุนครับผมไม่ได้รู้สึกขาดทุนครับแค่ได้เข้ามาเล่นเกมผมรู้สึกว่ากำไรแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ปาเข้าไป16นาทีแล้วครับก็ ดูจากหลอด EP นะครับ EP หน้าน่าจะเลเวล42แล้วนะครับคิดว่า น่าจะมีจดหมายภารกิจให้เราไปรับแล้วก็ไปตี monster level ต่อไปนะครับผมก็ไม่แน่ใจเนาะ อาจจะเป็นตัวอื่นผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าภาวนาให้ได้ monster ตัวใหม่นะครับที่เก่งกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเราอยากไปชนตัวใหม่แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าอยู่กับเนี่ยพานหญิงเนี่ยนะครับ มาประมาณ 3-4 EP แล้วนะครับ ก็ไม่ได้เบื่อเขานะ แต่รู้สึกว่าที่มันก็มีแค่นี้นะครับเราย้ายที่ 3 4 5 รอบละนะครับ ก็บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ คงจะ EP หน้าน่าจะได้ไปรู้จัก monster ใหม่นะครับที่เรา เหมือนจะเป็น monster ตัวที่7ตัวที่8นะครับตัวที่8ของ ภาคนี้นะครับของแผนที่นี้เนาะ เมืองสัมมานนะครับชื่อก็บอกนะครับเขาท่าอยู่นะครับ ไปให้ทั่วครับไปให้ทั่วเลยนะครับ เพราะเราบอกว่าเรามาเล่นเกมครับเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นให้รู้จักนะครับ สัมผัสด้วยตัวเองทุกมุมทุกมิติครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ ปาเข้าไป18นาทีแล้วครับตอนนี้เหลือ2นาทีสุดท้ายเนาะผมก็จะกลับไปส่งภารกิจแล้วก็มา สุ่มบิงโก้นะครับ ตามเป้าหมายเราก็จะประมาณนี้นะครับ เราไม่เล่นเยอะครับเน้นได้เล่นครับ โอเคบิงโกมาละ โอเคครับขออนุญาตวิ่งไปที่เข้ายานะครับเพราะว่าต้องเอาบิงโกไปใช้ที่นั่นนะครับ จึบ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  อ้าวคุณผู้ชมคือบิงโกมัน ซ้ำเดิมได้ด้วยนะครับเนี่ย นั่นหมายความว่าถ้า5ใบก่อนหน้านี้ได้มาก็ถ้าซ้ำก็ซ้ำเลยนะครับ อันไหนที่ไม่ได้ยากๆก็จะ เป็นสีเทาๆอยู่ตรงนั้นเลยครับ คือลงซ้ำได้นะครับผมเพิ่งรู้นะเนี่ย นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ของอะไรเพิ่มเลย โอเคภารกิจก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิชิตยังไม่ครบ500ชิ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดจบตรงไหนดี เอา ตรงนี้แล้วกันนะครับ ไหนนี่เนี่ย สะพานนี้แหละนะครับ ตัดจบตรงนี้เลยง่ายดีนะครับ เดี๋ยวเอานั่งลงรอนะครับ นั่งลงรอตัวหมอหญิงแป๊บนึงนะครับ มาแล้วนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม20นาทีผ่านไปแล้วนะครับถ้าวันนี้มันเหนื่อยก็ขอให้เรายังมี20นาทีเล็กๆแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ EP หน้านะครับผมอาจจะลองทำอะไรใหม่ๆดูนิดหน่อยนะครับแล้วเจอกันนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ